พี่น้องจ้า มาค่ะ อยากกินโดนแล้วค่ะพี่น้อง น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิปลาทู ปลาทูทอดพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง แม่เทียนอยากมาโดนแล้ว มื้อนี้ โอ้ย รถติดน้ำท่วมพี่น้อง มาตั้งแต่ 5 โมง หัวจะฮอดบ้านทุ่มหนึ่งค่ะ รถติด รถติดพี่น้อง น้ำท่วมถนนค่ะ มาเด้อจ้า ปลาทูทอดร้อนๆ เลยจ้ะ น้ำลายแตกแม่เทียนก็ได้ เดี๋ยวมาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้าพี่น้อง แตงกวากับมะเขือค่ะ ยำพวดพวดโลดเนาะพี่น้อง มาเด้อค่ะ แซ่บๆ จ้า แซ่บๆ จ้า